ขึ้นก่อนกันจังหวะที่ก่อนแต่เราไม่สนใจเราไม่ ที่เดียวมา ว่าใครจะ
ที่เดียวที่เดียวทำงานที่เดียว
งานการผู้ว่ากรุงเทพมหานครท่านอัศวินก็จะไปวางไว้ใน ครับ
เก็บไว้ ครับเก็บไว้ ตั้งตั้ง มาเนี่ยคนเนี่ยมันจะอยู่บนถนน บนถนนนะที่รถ
แล้วไม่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 ค่อยเบียดเบียดแรงมากย้อย ทุ่มน้ำไม่ได้
ให้เด็กนักเรียน
ไอ้เพียงของผ้าเนี่ยมันมีอะไรคือมัน
เติ้งนั่งดิเติ้ง
มันกัน น้ำมัน มันต่างแต่นั่นมันบางหน่อย
แต่นี่มันเอาไปซักได้ไหมคะเอากลับมา
ไม่อันที่ใช้ทั่วไปอ่ะที่วัดแหวกได้เลย
ปรับไม่ได้ปรับไม่ได้
หมู ต้องขอลุงต้องขอหมูหลายตัวหน่อยเนาะ อ่ามาถ่าย ขอทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง นะ
อีสานเลยครับกาฬสินธุ์อุดร บุรีรัมย์โคราช
ต้องเป็นรูปอะไรเหมือนกันป่ะสองข้างใช่ไหม เดี๋ยวแต่งได้ใช่ไหมไปแต่งได้
เป็นหน้ากากสมัครอย่างเดียว
ได้
อ่าได้
นี่คือผ้า
ก็คือ
ให้นายกสมหวังทุกอย่าง
อ่าเข้าใจพูด
ครับ นักเกียรติเหรอ แล้วเรามี นี่เรามาต่อยอดเขามีอยู่นะครับมันดี อือหือ ยอดเยี่ยมอันนี้ได้ไหม อ่าพูดดิ
S O I study at Sabami School. My director's name is Doctor Kanaphan Pom Yang. I live every day. My teacher teaches numerous. She helps me.
เลิก You ผู้ชาย รู้นะ เราไม่รู้ว่าวิธีการสอน